บทที่สิบเก้า เจ้านิล ปลานิลของปีติขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นมากมาย มีปลาตัวเล็กตัวน้อยเต็มบ่อ เพราะครอกหนึ่งหนึ่งมีประมาณ ห้าสิบถึงหกร้อย ตัว พ่อของเขากับพี่ๆช่วยกันขุดบ่ออีกสองแห่ง เพื่อขยายกิจการเลี้ยงปลานิลเพิ่มขึ้น เกษตรอำเภอมาช่วยดูแลอยู่เป็นนิจ ปลาตัวโต ยาวเกือบหนึ่งฟุต น้ำหนักก็เกือบจะครึ่งกิโลกรัม ปีติจับปลาไปขายหลายครั้งแล้ว แต่ละครั้งเขาขายปลาได้ประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ บาท เกษตรอำเภอชมปีติว่าเป็นนักธุรกิจตัวฉกาจ และแนะนำให้เขานำเงินที่ขายปลาได้ไปฝากออมสินและแบ่งซื้อฉลากออมสินด้วย ขณะนี้ปีติมีเงิน ห้าร้อยห้าสิบ บาทแล้ว ยายบอกว่าเงินนี้เป็นบำเหน็จความขยันหมั่นเพียร และเป็นปัจจัยสำคัญในการขยายกิจการเลี้ยงปลานิลของปีติ บางวันยายทอดปลานิลไปถวายเพล อุปัชฌาย์และพระเณรที่วัด ปีติแบ่งปลานิลไปแจกเพื่อนๆเสมอ เขาเอาปลานิลไปให้ย่าของชูใจทีไร ย่าก็ทำห่อหมกแบ่งให้ชูใจนำมาให้ที่บ้านเขาทุกที บางวันก็ขอปลาทอดของยายไปรับประทานร่วมกับเพื่อนเวลาอาหารกลางวัน ครูไพลินชมว่าอาหารของปีติถูกหลักโภชนาการ แต่เพื่อนๆมักจะล้อเลียนว่าปีติเป็นเพชฌฆาตปลานิล มานีให้กำลังใจปีติด้วยการเขียนกลอนใส่กระดาษส่งให้เขาว่ามัจฉาปลานิลของกินแสนอร่อย ได้กินบ่อยๆ เพราะปีติแสนดี จึงขอขอบใจ ขอให้มั่งมี รวยเป็นเศรษฐี เพราะปลานิลเทิน ปีติชอบใจกลอนของมานีมาก เพราะมานีอวยพรให้เขามั่งมีเป็นเศรษฐี เขาจึงเก็บกลอนของมานีรวมไว้กับสลากออมสิน วันหนึ่งเมื่อเด็กๆรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว จึงพากันเล่นสนุกที่ใต้ต้นตะแบก เขาเล่นเกมสนุกสนุกหลายอย่าง พอเหนื่อยปีติจึงชวนเพื่อนๆเข้าไปนั่งอ่านหนังสือในห้องสมุด ต่างคนต่างหยิบหนังสือที่ตัวเองชอบไปนั่งอ่านอยู่ที่โต๊ะอย่างเงียบๆ ปีติไปยืนอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ที่แท่น เขาอ่านข่าวและสารคดีที่เขาชอบ อ่านไปเขาก็พิจารณาไปว่าเป็นเรื่องที่มีข้อเท็จจริงเพียงใด ครูสอนว่าคนที่พูดให้เราฟังหรือเขียนให้เราอ่าน มีทั้งคนที่มีความคิดสุจริตและทุจริต ดังนั้นเราต้องรู้จักพิจารณาดูข้อเท็จจริง และพยายามตรึกตรองพิสูจน์ดูให้รู้แน่ว่าควรเชื่อถือเพียงใด ปีติพลิกหน้าหนังสืออ่านสำรวจไปเรื่อยๆ ทันใดนั้นเขาก็พบประกาศผลการออกรางวัลสลากออมสิน เมื่อเขาอ่านดูเขาพบชื่อของเขาและหมายเลขสลากออมสินถูกรางวัลที่สามได้เงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท ปีติดีใจจนหัวใจเต้นระรัวเกือบจะร้องออกมาดังๆ เงินรางวัลนี้เขาได้มาอย่างสุจริตมิใช่ได้มาด้วยมิจฉาชีพแต่อย่างใด ปีติเข้าไปสะกิดเรียกวีระ มานะมานีและชูใจมาดู ทุกคนตื่นเต้นดีใจกับปีติมาก ไม่มีใครคิดอิจฉาริษยาเขาเลย เด็กๆพากันออกจากห้องสมุดไปคุยกันที่ใต้ร่มไม้ โอ้โห เงินตั้งหมื่นบาท เธอจะเอาไปทำอะไรบ้างล่ะปีติ ดูสิ ยิ้มปากหุบไม่ลงเชียว ชูใจถามและกระเซ้าเย้าแย่ ปีติหัวเราะอย่างเบิกบานพลางตอบว่าฉันจะซื้อลูกม้าสักตัวหนึ่ง นอกนั้นจะให้แม่ มานะพูดเปรยๆว่าปีตินี่อยากได้ม้าเสียจริงๆนะ สงสัยว่าได้มาแล้วคงมีงานสมโภชเจ็ดวันเจ็ดคืนเป็นแน่ ทุกคนฟังแล้วก็หัวเราะขึ้นพร้อมกัน วันนั้นปีติเรียนหนังสือด้วยความเบิกบานใจที่สุด พอเลิกเรียนเขารีบแวะไปหาเกษตรอำเภอที่สำนักงานแล้วเล่าเรื่องที่เขาถูกรางวัลสลากออมสินให้ฟัง พอเกษตรอำเภอรู้เรื่องก็ดีใจบอกว่าถ้าพ่อของปีติอนุญาตให้ซื้อมาได้ เขาจะพาไปซื้อลูกม้าสวยๆ ปีติรีบกลับบ้านไปเล่าเรื่องให้ยาย พ่อแม่และพี่ๆฟัง ทุกคนดีใจมาก ยายพูดว่าอาจจะเป็นเพราะคำอวยพรของมานีที่ขอให้ปีติเป็นเศรษฐีเพราะปลานิลก็ได้ ปีตินึกขึ้นได้ว่ามานีเคยเขียนกลอนให้พรเขาไว้ เขาคิดว่าจะต้องขอบใจมานีและซื้อขนมปังหวานที่มานีชอบให้ด้วย เมื่อปีติได้รับจดหมายจากสำนักงานธนาคารออมสินบอกให้เขาไปรับเงินรางวัล เกษตรอำเภอจึงพาปีติไปรับเงินหนึ่งหมื่นบาท เขาเอาเงินมาให้แม่ไว้ และขออนุญาตซื้อลูกม้าตัวหนึ่ง พ่อและแม่ของปีติเป็นผู้มีสัจธรรม เคยให้สัญญาว่าจะหาม้าแทนเจ้าแก่ให้ปีติ เมื่อถึงโอกาสเช่นนี้พ่อกับแม่จึงอนุญาตให้ปีติซื้อม้า พอถึงตอนเย็นวันเสาร์เกษตรอำเภอก็พาปีติไปซื้อม้า บ้านที่มีม้าขายอยู่ไม่ห่างจากตัวอำเภอนัก นั่งรถเมล์ไปประเดี๋ยวเดียวก็ถึง บ้านนั้นเป็นบ้านไม้หลังเล็กๆ ปลูกติดพื้นดิน เจ้าของบ้านเป็นแขกนุ่งสรงและโพกหัว ผิวดำ จมูกโด่งเป็นสัน ท่าทางใจดี เกษตรอำเภอคุ้นเคยกับเจ้าของบ้านเป็นอย่างดี เขาให้ปีติไปเลือกม้าดูตามใจชอบ ปีติไปที่คอกม้า เขาเห็นลูกม้าหลายตัว สีขาวก็มี สีน้ำตาลก็มี ที่ขนด่าง หน้าแด่นก็มี แต่เขาชอบลูกม้าตัวผู้สีดำ รูปร่างของมันสูงเพรียว ท่าทางปราดเปรียว มันวิ่งเหยาะๆเคียงแม่ของมัน บางครั้งก็วิ่งห่อไปมาอยู่ในคอกอย่างร่าเริง เขาจึงบอกเกษตรอำเภอและเจ้าของม้าว่าเขาชอบลูกม้าสีดำ เจ้าของม้าบอกว่ามันเป็นลูกม้าเทศพันธุ์ดี ปีติปีนเข้าไปในคอกม้า เขาค่อยๆเดินเข้าไปหามัน เอามือลูบต้นคอของมันเบาๆ ลูกม้าก็ไม่ตื่นตกใจ กลับผงกหัวและโขกเบาๆที่ไหล่ปีติเป็นเชิงหยอกเย้า ปีติค่อยๆโอบกอดมันอย่างรักใคร่ เจ้าของม้ามองดูด้วยความพอใจที่เห็นปีติรักและเมตตาสัตว์ เขาจึงขายลูกม้าให้ปีติในราคาลดพิเศษ แต่ก็ยังเป็นราคาที่สูง ปีติจึงอ้อนวอนขอลดลงอีกด้วยวาจาไพเราะอ่อนหวาน เจ้าของม้าลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่เห็นปีติแสดงความรักลูกม้า ก็รู้สึกเอ็นดู จึงยอมขายให้ เขาบอกวิธีเลี้ยง และวิธีฝึกม้าให้ปีติด้วย เจ้าของม้านัดวันรับลูกม้า และชำระเงินที่ที่ว่าการอำเภอเรียบร้อยแล้ว เกษตรอำเภอจึงพาปีติกลับบ้าน เมื่อถึงวันรับลูกม้าและชำระเงิน พ่อพาปีติไปที่ว่าการอำเภอ เจ้าของม้านำลูกม้ามา และพาแม่ม้ามาด้วย เกษตรอำเภอก็มาคอยดูแลอยู่อย่างใกล้ชิด เมื่อทำหลักฐานการซื้อขายและชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ปีติจูงลูกม้าจะพากลับบ้าน ทีแรกมันไม่ยอมไป มันเหวี่ยงและสะบัดหัวไปมาให้เชือกหลุด พลางดิ้นรนจะไปหาแม่ของมัน เจ้าของม้ารีบขี่แม่ม้าพากลับบ้าน แม่ม้าก็ไม่ยอมไป แม้เจ้าของจะใช้แส้ตีแรงๆมันร้องหาลูกและชะเง้อชะแงหาเป็นภาพที่น่าสังเวชมากใครเห็นก็อดสมเพชไม่ได้ทีแรกปีติใจคอไม่ดีเขาเข้าไปกอดลูกม้าพลางพูดปลอบโยนมันเขาใช้มือลูบใต้คางและตบที่คอของมันเบาๆครู่หนึ่งมันจึงสงบและยอมเดินไปกับปีติโดยดีเกษตรอำเภอเห็นกิริยาท่าทางอันอ่อนโยนของปีติที่แสดงต่อลูกม้าก็มีความรักและเอ็นดูปีติเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเย็นวันนั้นเลิกงานแล้วเกษตรอำเภอแวะไปที่บ้านของปีติเห็นเขากำลังเชยชมลูกม้าอยู่วีระมานะมานีและชูใจยืนล้อมหน้าล้อมหลังอยู่ครบชุดทุกคนถือขนมปังหวานรับประทานอย่างอร็ดอร่อยพอพวกเด็กๆเห็นเขาก็พากันยกมือไหว้อย่างยินดีและชวนให้เขารับประทานขนมปังหวานชูใจชิงบอกก่อนคนอื่นว่าปีติเขาตั้งชื่อม้าของเขาว่าเจ้านินค่ะคุณอาเขาเห่อมันมากดูสิคะเขาหาหญ้ามาให้มันกินไม่ยอมให้ท้องมันยุบเลยเกษตรอำเภอหัวเราะเบาๆเขาเดินเลยขึ้นไปคุยกับยายและพ่อแม่ของปีติบนบ้านปีติพูดว่าฉันตั้งชื่อมันว่าเจ้านินเพราะเหตุผลสามข้อข้อแรกฉันได้เงินไปซื้อมันเพราะขายปลานิลข้อสองเพราะขนของเจ้านิลดำครับข้อสุดท้ายฉันติดใจม้านิลมังกรของสุดสาครอยู่ไม่ลืมเพื่อนเพื่อนพากันหัวเราะชอบใจ พ่อของปีติทำคอกให้เจ้านิลอยู่เป็นเพิงชั่วคราวใต้ต้นกระท้อนหลังคามุงสังกะสีมีฝาแผงกั้นกันลมโกรกและมีมุ้งทำด้วยไนล่อนกันยุงด้วยคอกของเจ้านิลสะอาดรางใส่หญ้าและอาหารก็สะอาดสะอ้านท่าทางเจ้านิลมีความสุขมันเล่นกับพวกเด็กๆมันกินหญ้าที่ปีติเอามาป้อนอย่างเต็มอกเต็มใจ มานีบีขนมปังหวานให้มันมันก็กินแต่ปีติไม่อยากให้เจ้านิลกินอีกเพราะกลัวท้องของมันอืดจึงห้ามมานีเจ้านิลติดใจรสขนมปังจึงวิ่งไล่แย่งมานีวิ่งหนีไปรอบๆเจ้านิลก็วิ่งตามทุกคนพากันหัวเราะขันเจ้านิลกับมานีสักครู่หนึ่งพี่ของปีติมาบอกว่าวันนี้ยายทำฉู่ฉี่ปลานิลและมีกล้วยบวชชีเป็นของหวานด้วยให้ทุกคนไปรับประทานอาหารด้วยกันก่อนกลับบ้าน